Hi students สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ป ห้า ทุกคนนะคะวันนี้พบกับ English Online ครูดิวค่ะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของ Phonics นะคะ การอ่านและก็สะกดคำเนาะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะครูดิวก็สอนเหมือนแทนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ ว่าถ้าเจอภาษาอังกฤษคำนี้เราจะแทนภาษาไทยอย่างไรนะ แล้วก็ให้การบ้านไปนะคะ ให้พวกเราไปสะกดคำตามการแทนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะ วันนี้เรามาดูกันเลยว่าเราจะทำถูกกันกี่คำนะคะ มาดูกันเลยค่ะคำที่หนึ่งนะคะ ออกเสียงอะไรบ้าง ตัว C ออกเสียงได้เคกับเกิดเคกับเซใช่ไหมคะ แต่ในที่ออกเสียงเคนะคะเคแอเนนะคะ ออกอ่านว่าเป็น can อันนี้คือคำอ่านนะลูกนะเคแอ n can ต่อมา for fun ตัว F ก็คือ for fun เป็น f ใช่ไหมคะ f a n fan ตามนี้เลยหรือเปล่า เออ อ่านเป็นคำอ่านนะคะ ต่อมาค่ะตัว M ออกเสียง m ถูกต้องไหมลูก m a n man นะเก่งมากนะคะ ถ้าใครทำถูกเนาะ ต่อมาค่ะตัว P เป็น p ค่ะ p a n pan อ่านว่า pan นั่นเองนะคะ ข้างหลังตัวสีเขียวตรงนี้คือคำอ่านนะคะ ต่อมาค่ะ b ใช่ไหมคะ ตัววอแหวน for fun ใช่ไหมคะ ออกเสียง b ใช่ไหมคะ a นะคะ f a n van นะคะ van นะ ออกเป็นวอแหวนมีจุดแล้วกันเนาะ van นะคะ ต่อมาค่ะ ตัว J ก็เป็น J ใช่ไหมคะ J สระ ตัว L เนี่ยเป็นสระแอะหมดเลยเนาะ J แอะตัวสุดท้ายคือตัว M ก็เป็น M โอเคไหม J แอะ M jam แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวมาถึงโรงเรียนเดี๋ยวครูดิวจะตรวจให้นะคะ ว่าใครสะกดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะ วันที่ครูบุ๋มเอ่อครูบุ๋มครูน้ำตกนัดมาส่งงานเอามาส่งครูดิวด้วยนะ วันนี้ค่ะมีอะไรง่ายๆมาให้เราทำจากหน้าที่แล้วที่เราเห็นรูปภาพไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละคำอ่านว่าอะไรนะคะ วันนี้เขาให้โยงเส้นค่ะ อย่างเช่นคำแรกเลยเนี่ย p and a pan ค่ะตัวไหนเออ p and a pan นะคะ โยงไปหา p and a pan ให้ตรงกับภาพกับคำศัพท์เนาะตัวนี้ค่ะ เออ dad the at the dad โอเค the at the dad โยงแบบนี้เลยนะคะ จนครบทุกคำเลยเสร็จแล้วถ่ายภาพลงอัลบั้มให้ครูดิวด้วยนะคะ วันที่มาส่งงานครูดิวอาจจะส่งให้พวกเราอ่านคำศัพท์ให้ครูดิวฟังด้วยจากที่ครูดิวสอนไปนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมฝึกอ่านมาด้วยนะคะ วันนี้ครูดิวมีให้พวกเราทำงานเท่านี้นะคะ โอเค ทำงานให้เสร็จเรียบร้อยถ่ายลงอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ การบ้านไม่เยอะค่ะ โอเค สู้ๆนะคะ ฝึกอ่านด้วยนะ See you.